ค่ะวันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ใหญ่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านเมตตา200คะแนนนะคะขอบคุณช่องน้องวันดีด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้นะ
ครับผมกราบขอบพระคุณคุณพี่ใหญ่ครับผมกราบขอบคุณครับผม
ค่ะก็ป้อนให้พี่ใหญ่ทั้งหมด5ตะกร้าเลยนะ
สี่ครับ ป้อนให้พี่ใหญ่5ตะกร้าครับผม
ค่ะ5ตะกร้าเลยนะ
ขอบคุณครับผม สวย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  สวยสวยไปดิสวย สวย
ค่ะตอนนี้คำคูณก็ได้ทานผลไม้หวานๆนะจากคุณพี่ใหญ่แล้วนะคะพี่ใหญ่คะอย่างอร่อยอร่อยเลยนะอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ใหญ่ด้วยนะคะ นะที่ท่านเมตตาผ่านช่องน้องวันดีสุพรรษา200คะแนนค่ะนะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ